สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนสร้าง playlist กันนะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า playlist มีประโยชน์กับคนดูยังไงนะคะ playlist เนี่ยก็เหมือนกับเป็นหมวดหมู่ค่ะว่าในช่องของเรานั้นมีหมวดหมู่อะไรบ้างทำให้ผู้ชมสามารถค้นหาหรือดูคลิปเราได้ตามหมวดหมู่ที่ต้องการนะคะ อย่างช่อง Triple H นี้นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่หลักๆ อยู่ไม่กี่หมวดหมู่นะคะ ก็จะเป็นอาหารตามสั่ง ชีวิตใกล้สิ้นเดือน เคล็ดลับคู่ครัว ของหวานล้างปากนะคะ อาหารเจ อาหารใต้ ก็คือเราจะในช่องนี้ค่ะ ก็จะแบ่ง playlist ตามสิ่งที่เขาทำนะคะ เวลาคนเข้ามาดูเนี่ย ถ้าเขาอยากดูเกี่ยวกับการทำอาหารค่ะ แต่เขาไม่ได้อยากดูทุกอย่างอะค่ะ อยากดูแค่อาหารใต้นะคะ พอคลิกเข้ามาค่ะ เขาก็จะเจอวิดีโอที่อยู่ในหมวดอาหารใต้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เขาสามารถดูได้เฉพาะเรื่องที่คนดูสนใจค่ะ เรากลับมาที่วิธีการทำของเรานะคะ ให้ไปที่ตัว YouTube Studio ค่ะ โดยการกดโลโก้มุมขวาบนแล้วก็ YouTube Studio นะคะ แล้วมาที่แท็บ Playlist ด้านซ้ายค่ะ ให้ไปที่มุมขวาบนนะคะ มีคำว่า Playlist ใหม่ค่ะ เราก็ตั้งชื่อ Playlist ของเราได้เลย จะตั้งอะไรดีล่ะ ก็เอาเป็นเบเกอรี่ละกันค่ะ เผื่อวันใดวันหนึ่งอยากทำเบเกอรี่ แล้วก็ระดับการแชร์เนี่ยค่ะ เราสามารถตั้งได้ว่าเป็นสาธารณะส่วนตัวหรือไม่สาธารณะนะคะ สาธารณะเนี่ยก็คือใครก็ดูได้ค่ะ ส่วนตัวเราดูได้คนเดียวค่ะ ส่วนไม่เป็นสาธารณะเนี่ยจะเป็นเฉพาะคนที่เราส่งลิงก์ให้เท่านั้นค่ะ เขาจะได้ดูค่ะ กดสร้างค่ะ เมื่อกดสร้างแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เป็นสีเทาๆ ก็คือยังไม่มีคลิปใดๆนะคะ ในตัวคอลัมน์ตัวนี้ค่ะ เขาจะแสดงอยู่ในช่อง playlist นั้นมีกี่วิดีโอนะคะ แล้วเราก็กดรูปดินสอตัวนี้ไปค่ะ เราสามารถมาแก้ไขชื่อแล้วก็ใส่คำอธิบายได้ทีหลังด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มวิดีโอกันค่ะ ตรงกดบวกนะคะ ค้นหาวิดีโอค่ะ อันนี้สามารถช่องของคนอื่น แล้วก็วิดีโอของคุณนะคะ สมมุติเบเกอรี่เราลอง แต่จริงๆเราก็ไม่มีเบเกอรี่นะแพนเค้กไร้แป้งละกันค่ะ กดมาเลยค่ะ แล้วก็กดเพิ่มวิดีโอค่ะ ก็จะมีมาละ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูตรง playlist ของเรานะคะ เพียงเท่านี้แพนเค้กไร้แป้งก็จะอยู่ในหมวดเบเกอรี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองกลับไปดูที่หน้าช่องของเรากันนะคะ ช่องของคุณค่ะ playlist ที่สร้างก็จะมีตัวเบเกอรี่ขึ้นมาแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้ playlist ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการ add วิดีโอเข้าไปใน playlist นะคะ เป็นวิดีโอที่เคยมีอยู่แล้วนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราอัปโหลดวิดีโอใหม่ต่อไปมันก็จะขึ้น playlist มาให้เราแล้วค่ะ เราก็สามารถกด add playlist ไปได้เลยค่ะ ในทุกๆครั้งที่อัปโหลดนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ วิธีนี้ถึงแม้จะเป็นวิธีเล็กๆนะคะ แต่ก็สามารถทำให้ช่องเราดูดีดูสวยงามและดูเป็นระเบียบได้ค่ะ เพื่อผู้ชมและคนดูของเราค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือไม่แน่ใจวิธีการตั้งค่าตรงไหนใน YouTube Studio นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณหรือเพื่อนของคุณที่กำลังทำ YouTube นะคะ สามารถแชร์ออกไปได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาช่อง YouTube ของเราไปด้วยกันค่ะ